หมอเริ่มฉีดโบท็อกซ์ตอนอายุสามสิบใช่ไหมคะ แล้วก็ฉีดฟิลเลอร์เนี่ยตอนอายุสามสิบแปด หมอมองย้อนกลับไปแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าถ้าณเวลานั้นน่ะตอนที่เราสักประมาณสามสิบสองจริงๆส่วนตัวหมอหมอจะเป็นคนที่มีใต้ตาคล้ำเนี่ยตอนอายุสามสิบสองแต่ตอนนั้นไม่เคยมีใครมาบอกเราว่า you มีปัญหาโครงหน้าแล้วนะ เราก็เข้าใจว่าเราอะทำงานหนักเพราะช่วงอายุสามสิบสองเนี่ยเป็นช่วงที่เราเรียนเฉพาะทางจบแล้วเราทำงานแบบสู้ตายมากเข้าเวรกลางคืนอะไรเงี้ยจริงๆคือการทำงานหนักนอนน้อยมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้โครงหน้าเราเปลี่ยนจริงๆคือโครงหน้าเรา มีปัญหาแต่ไม่มีคนมาบอกเราว่าปัญหามันอยู่ที่โครงหน้านะแล้วมันควรจะแก้ตั้งแต่ตอนที่เราเห็นปัญหาตั้งแต่แรกนะหมอย้ำเสมอว่าปัญหาโครงหน้าเนี่ย ไม่ใช่เป็นเยอะแล้วค่อยมาแก้ นะคะเพราะว่าเราจะ เราจะเป็นเคสที่ยากแล้วเราก็จะใช้จำนวน ซีซี หลาย ซีซี มากเลยจำนวนฟิลเลอร์หลาย ซีซี แล้วเราก็จะเปลืองเงินด้วยเราจะกลายเป็นเคสที่มีปัญหาตั้งแต่บนกลางล่าง บางแต่คนส่วนใหญ่มักจะมีอาการที่ที่ mid face มาก่อนเพราะกระดูก mid face เป็นกระดูกที่เล็กถ้าเทียบกับตรงขมับกับตรงกรามแล้วอะฉะนั้นคนส่วนใหญ่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะมาด้วยเรื่องใต้ตาลึกคล้ำหรือรู้สึกแก้มมันห้อยลงมานะคะเวลาเราหน้าเราร่วงเราก็ต้องเข้าใจก่อนว่าในหน้าเราจะมีกระดูกมีไขมันมีผิว ฉะนั้นแต่ละคนจะใช้วิธีไม่เหมือนกัน คนไข้ก็จะถามว่าทำไมหมอชอบใช้ฟิลเลอร์ในการแก้ปัญหา หมอไม่ได้ชื่นชอบฟิลเลอร์ด้วยนี้ด้วยอะไรนะเหตุผลส่วนตัวนะคะหมอใช้ฟิลเลอร์แก้ปัญหาเนี่ยด้วยเหตุและผลก็คือก็เพราะว่าเรารู้ไงว่าปัญหาโครงหน้าเรามีกระดูกมีไขมันมีมีผิว เราวิธีการอะไรล่ะที่มันจะทดแทนได้การที่เราเอาเครื่องเข้าไปยกกระชับอะเราก็ต้องต้องนึกภาพตามใช่ไหมเครื่องมันทำงานยังไงอะเครื่องมันคือกระตุ้นไขมันชั้นลึก แต่มันไม่ได้ทำอะไรกับกระดูกเราโดยตรงใช่ไหมหมอไม่ได้แบบเป็นคนมานั่งเชียร์ว่าทุกคนจะต้องทำฟิลเลอร์หมอกำลังพูดว่าปัญหาเราอยู่ที่ไหนแล้วเราเลือกวิธีการให้ถูกต้องแต่บางคนที่บอกว่าก็รู้แหละว่ามีปัญหาที่กระดูกแต่ไม่อยากฉีดฟิลเลอร์อะกลัวไม่อยากฉีดอะให้ทำยังไงเป็นกระดูกใช่ไหมแล้วมันก็จะมีไขมันชั้นลึกแปะอยู่ข้างบนฉะนั้นสองชั้นนี้มันใกล้กันมากฉะนั้นถ้าเราไปแก้ที่กระดูกไม่ได้เราก็ต้องมาแก้ที่ไขมันชั้นลึกแทน ไขมันชั้นลึกมันมีอะไรบ้างมันมีคอลลาเจนอยู่ไงฉะนั้นสิ่งที่จะพอจะพยุงได้ในคนที่ไม่ฉีดฟิลเลอร์แต่อยากให้หน้ามันยกกระชับอยู่มันก็ต้องเป็นเครื่องที่มันกระตุ้นคอลลาเจนในไขมันชั้นลึกให้แข็งแรง นะคะเพราะมันชั้นมันติดกันมากเลย